สวัสดีครับ ที่หายไปนานนะฮะ เพราะว่าไปอัปเดต macOS นะครับทำให้โปรแกรมหลายๆอย่างมันใช้การไม่ได้นะครับทำให้อัดคลิป เอาเสียงเข้าอะไรก็ ไม่ได้เลยนะครับ วันนี้ก็อัดคลิปตามมีตามเกิดก่อนนะครับ แล้วค่อยแก้ไขทีหลังนะครับ โอเค ไปดูตู้ใหม่นะ เป็น Diaz นะครับ นี่ Diaz Diaz ผมไม่รู้เปิดวิดีโอตรงไหนละ มันเปลี่ยน หน้าตาใหม่นะ ไม่รู้ มันมีวิดีโอเปิดตัวหรือเปล่านะครับ แต่มันอยู่ตรงนี้นะครับ ตรง นี่ตรงนี้นะ โอเค ผมมี หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บอลนะครับ Dreamball ก็จะเปิดจนสุดเลยนะครับผม ถ้ามันไม่ได้นะฮะ สุดซอยนะครับไป step แรกนะครับผม สามสิบ Dreamball ครับ โอ้
絶対に俺たちが勝つぞ。
僕もここで負ける気はないよ。
เงียบครับ ต้องขยายหน่อยนะฮะ step ที่สองครับ อ่า มีไฟแล้วครับ
おう、美咲君。ツインシュートだ。
อืม ไม่น่าตู้นะครับ ในบราซิลนะครับ ชื่ออะไร จอร์จี้ใช่ไหมตัวนี้ อ่า จอร์จี้ step ที่สามนะครับ รอบแรกนะครับ step ที่สาม โอ้โห เกลือครับ ตอนนี้ สล็อตเต็มนะ ต้องขยัน ขยันย่อยหน่อยนะฮะ อ่าครับ step ที่สี่นะครับ การันตี Ssr นะครับ
もう俺は誰にも負けねえ。絶対に決める。
よし、ここだ。
มาไหม โอ้โห ไม่มานะครับ หน้าตู้ไม่มา ตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ผ่านไปหนึ่งรอบนะครับ อ่า เคลียร์ก่อน หนึ่งรอบแล้วเคลียร์ทีดีกว่า นะครับ หนึ่งรอบไปแล้วนะครับ ไม่ได้อะไรเลยนะครับ เอาดูทีมผมหน่อย นี่นะทีมผมนะ จะทำทีมลาตินแล้วครับผม เดี๋ยวค่อยว่ากัน เปิดก่อน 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 ให้มันได้ก่อน แล้วก็ไปจัดทีมนะฮะ สเต็ปที่หนึ่งนะครับ รอบที่สอง มาเร็วๆครับ มาเร็วๆ เอาละครับ มีลุ้นแล้วครับ อย่างนี้ครับ หน้าตู้ครับ
気合が入ってるな。
なんだかワクワクしてきちゃって。
เอาละครับ มาแล้ว หน้าตู้ ตัวอะไร ดีอาร์ต โอ้โห
俺に任せとけ、ヘボ監督さんよ。
ฮาร์ดนะครับ พ่อหนุ่มผมยาวนะครับ เอาครับ มาละ หน้าตู้เริ่มมาละ หน้าตู้เริ่มมาแล้วครับ เอาคลิปติดตัวเลยไหม อ้าว อันนี้เกลือครับ นี่เกลือ
絶対に決める。
よし、ここだ。
เกลือป่ะ เกลือป่ะ
けえ、翼。
มีลุงมาด้วยนะครับ เล่นได้อีกแล้วลาสันตัวนี้ ไม่มาบ่อยจัง นะครับ สเต็ปที่สามรอบที่สองครับ โชะ
夢は自分の力で勝ち取るものなんだ。
เอาแล้ว หน้าตู้ไหม
腕を上げたな、翼。
ロベルトとサッカーをするのは本当に楽しいよ。
สองลูก เอานึกว่าจะได้สองลูก หน้าตู้ครับ หน้าตู้ โอ้โหมาเร็วครับ
天才グランディオス様を忘れてもらっちゃ困るぜ。
มาเร็ว ผมจะได้ไปตู้อื่นต่อนะครับ ถ้ามาเร็วอย่างนี้นะ ได้แล้ว สเต็ปสี่ ไม่กดละมั้ง ได้ตัวแล้วนะครับ นี่ครับ ลงไหนแล้วเนี่ย เดี๋ยวกัน เอาตัวลงก่อนนะครับ อยู่ไหน อ่า แทนใคร โอ้ กดผิด ขออภัยนะครับ นี่ ตอนนี้ก็เริ่มเป็นทีมละตินแล้วนะครับ เดี๋ยวไปคิดก่อนว่าจะกดหาอะไรเพิ่มต่อนะครับ เอาแค่นี้ก่อนนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมไปดูคอมก่อนนะครับว่ามันใช้โปรแกรมอะไรดูดเสียงได้บ้างนะครับของ Mac นะครับ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ